คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์ซึ่งในวันนี้ได้ยกกองมาบุกป่าชายเลนที่จังหวัดสมุทรสงครามงานนี้พูดเลยว่าความลำบากมาเยือนแน่นอนเริ่มตั้งแต่การสัญจรทางน้ำ โธ่ ขนาดผู้จัดยังดูลำบากลำบนนั่งเรือไปมาแถมยังต้องกางร่มกันร้อนเองอีกต่างหาก
เอาคิมกับหมากไปลำบากสงสารคิมมากอย่าไปดูสภาพเอาเองแล้วกัน มองเป็นหมาน้อยนะ
แม่ผู้จัดเอ่ยปากขนาดนี้เจ้ถึงกับต้องรีบกระโดดลงเรือตามมาดูด้วยตาตัวเองเลยทีเดียว
อากาศดีมาก ไม่ร้อน
เอ๊ะก็ไม่ได้ดูลำบากลำบนอะไรมากหรอกค่ะ ก็แค่นั่งเรือโคลงเคลงไปมาตามคลื่นที่ซัดโครมโครม มีแค่ผ้าบางๆคลุมหัวกันแดดที่กำลังสาดแสงเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่เท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
ไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานเนี้ยสักเท่าไรจะสักเท่าไรก็อยากรู้
คุณผู้ชมคะนอกจากความยากลำบากในการเดินทางทางน้ำแล้ว ความยากลำบากอื่นๆก็ยังมีเข้ามายังไม่ขาดสาย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
มาทำไม
ใครไปรู้ว่า คุณเนี่ย ก็มีโฟมอยู่มาได้ ก็มันขัดกับลุคคุณนี่
หน้ามืดแก่แล้ว ไหวเปล่าเกมไหวเปล่า ไหวค่ะ
พูดเลยว่าเพลียแทน คุณผู้ชมค่ะแม้ความยากลำบากที่ทีมงานและนักแสดงจะต้องเจอในวันนี้จะไม่มากมายหลายสิ่ง แต่ทุกคนก็ยังคงตั้งอกตั้งใจถ่ายทำกันต่อไปโดยไม่บ่นสักคำ
ไปบนถ่ายโรงแรม โรงแรมอะไรวะ ตลาดหุ้น แบงค์
เขาบอกละครนี้อยู่กับตึก
นึกว่าจะสบายอ่ะ
พังหมด
ใส่กันซะเต็มเหนียวเชีย อันนี้ไม่ได้เรียกบ่นแต่เป็นเพียงแค่การระบายความในใจออกมาเฉยๆใช่ไหมคะคุณเนาะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่แต่ละคน แอะระบายความในใจออกมาอย่างเต็มที่ละ การถ่ายทำก็ดำเนินต่อไปโดยฉากที่ถ่ายทำกันต่อไปนี้เป็นฉากที่หมากและคิมต้องเดินลุยโคลนลงไปปลูกป่าชายเลน
คุณระวังสิ
มันยกขาขึ้นเลยอ่ะ มันโดนล็อกไว้อ่ะพี่ ขาเล็กแน่
นอกจากขาที่ยกไม่ขึ้นแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่คิมเบอรี่กังวลมากที่สุดนั้นคือ
มันลึกลงเรื่อยๆกางเกงในเปียกแล้ว ต้องประหยัดกางเกงใน
แอะกลัวกกนอเปียก แอะคิมคะ ลงมาถึงขนาดนี้คงไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้วไหมคะคุณนะ
ผมไม่ห่วงเกงในครับ
เขาไม่ได้เอามา
ไม่ได้ใส่ครับ
กางเกงลิงลอยฟ้า ลิงลอยฟ้า
ใช้พลังเยอะสุดๆอ่ะ